สติคือร่มที่ดีที่สุดในยามที่คุณเจอพายุฝน บางครั้งชีวิตเราก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ เหมือนกับฟ้าฝนที่ตกลงมาใส่เราอย่างกระหน่ำ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ปัญหาเรื่องครอบครัว มันพัดกระหน่ำเราเหมือนเกิดมรสุมกลางหัวใจ ใช่ มันอาจจะเป็นเรื่องที่รู้สึกเหนื่อยและหนักอึ้ง คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมมันต้องเกิดกับเราวะ ทำไมมันต้องเป็นเราที่ต้องเจอ อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า มันไม่ใช่แค่คุณที่เจอ เราทุกคนต่างเจอปัญหาที่แตกต่างกัน วันนี้พายุมันอาจจะเกิดขึ้นกลางใจคุณ ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นวนเวียนรอบคุณ มันยังมีอีกหลายคนที่เจอปัญหาแบบคุณ ค่อยๆมีสติครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาแล้ว สิ่งแรกที่เรามีคือสติครับ สติคือร่มที่ดีที่สุดในยามที่เราเจอพายุฝน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ